Your smile so your eyes glow, it's in the way you look at me. So I can see just the white inside the way my heart doesn't listen, and so it just keeps wishing, wishing you were close to me, so that its beat was synchronized with yours. You're a godsend, lovely as a ray sun. The very first one, just as the day begins. So I got a round trip ticket, but I don't wanna take it. I only wanna take half and give the other half to somebody who won't waste it. Now you're the one. You're the. หลังจากที่หยดสาร General p u e ลงไปในสารทั้ง3ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่าทั้งน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวแล้วก็น้ำส้มเนี่ยมีสีที่เปลี่ยนไปจากสีเดิมของมันก็คือเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงใช่ไหมคะเพราะว่าสารทั้ง3ตัวนี้นะคะเป็นกรดอินทรีย์ค่ะหรือก็คือกรดที่มีฤทธิ์กรดก่อนน้อยนะคะทําให้สามารถนําไปทําน้ำส้มสายชูได้คะ่ะ first one just as the day begins so we got a round trip take it but I don't want to take it I only want to take half and give the other half to somebody who always it now This way we'll always at the perfect height. Thank you. หลังจากที่หยดสารเจนเชียรวอลเลตลงไปในสารไนตริกสารซันฟิวริกแล้วก็สารไฮโดรคอริกนะคะเราจะเห็นว่าสารทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนสีไปเป็นสีเขียวสีแดงแล้วก็สีส้มเลยเพราะว่าสารทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเป็นกรดอะนินซีค่ะเป็นริกัดก่อนสูงนะคะไม่สามารถนําไปทําน้ําส้มสายชูได้ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะสารที่เราสามารถนำไปทำน้ำส้มสายชูรับประทานได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมี3ตัวนะคะได้แก่น้ำส้มน้ำมะนาวแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะเพราะว่าสารทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเป็นสารอินทรีย์นะคะเป็นฤทธิ์กัดก่อนน้อยค่ะทำให้กระเพาะเราเนี่ยรองรับการกัดก่อนในระดับนี้ได้นะคะแต่ว่าสารที่ไม่สามารถรับประทานได้เนี่ยก็คือซันฟิวริกไฮโดรคอริกแลวก็ไนตริกนะคะเพราะว่าสารทั้ง3ตัวนี้นะคะเป็นกรดอนินทรีย์นะคะเป็น กรดที่มีฤทธิ์กัดก่อนสูงมากนะคะเพราะเราเนี่ยไม่สามารถรองรับการกัดก่อนในระดับนี้ได้นะคะ